อย่าเว้าหลายอย่าเว้าหลาย
เอาไหม
อย่าเว้าหลายอย่าเว้าหลาย
สวัสดีครับ สุดยอดเลย อาจารย์ป้ายนะครับโอ้ อาจารย์ป้าย มา เข้ามาสาธิตเข้ามานะฮะวันนี้นะครับ สตูดิโอนะครับ บ้านๆห้องอัดนะฮะ โอ้โห น้องนุ่งไม่เพิ่งเป็นการเจอกันครั้งแรกกับอาจารย์คนนี้นะครับน้องละ inbox มาหาผมไอ้จอนนี่ครับวสันผมเพจของสตูดิโอนะครับวสัน ผมก็เลยว่าทักคุยไหนส่งโปรไฟล์มาให้บางนี้ มีเพลงล้านวิววะบอครับวสัน ส่งเพลงมาหลักพันวิว สูงแต่น้องเขาบอกว่ามีความสามารถแต่ไม่เป็นไรกำลังใจเป็นน้องชายอยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารบ้านเกิดของผมเองไหวว่าสวัสดี FCI น้ำ
สวัสดีครับผม
นะครับผมก็เลยมาให้กำลังใจน้องนุ่งผมเห็นว่าเรียนเอกดนตรีมาน้อง
แม่นครับจบแล้วครับ
จบอยู่สถาบันที่ไหน
ราชภัฏอุบลครับ
ราชภัฏอุบลเนาะครับเนาะ เป็นน้องนุ่งชาวอำเภอพิบูลมังสาหารไอ้จอนนี่สนับสนุนคนทางจังหวัดอื่นอำเภออื่นมาหลายแล้ว ขอสนับสนุนพี่น้องชาวบ้านเกิดตนเองบ้างเพื่อได้ให้คนรู้จักแนวดนตรีแนวใหม่ซึ่งเป็นการ create ผมออกแบบแนวดนตรีนะครับมอบโจทย์ให้กับทางอาจารย์ป้ายไปนะครับนะฮะมา ใส่ของเฮาอัดอยู่นี่ได้ไหมวะมาสาธิตมานะครับมาดูครับแต่งสดๆเลยนะแล้วอาจารย์ไปออกแบบดนตรีให้ผมนะ เอาเป็นกลิ่นอายของวัฒนธรรมทั่วโลกของดนตรีที่โลกนี้
ได้ครับ
ไม่มีนะ ผมมี เบื้องต้นคุยกับอาจารย์มามือสองมือที่แล้วเพิ่นทักมาบ่เคยพ้อหน้ากันให้ตายต่อหน้าไฟบ่เคยหูจักว่าเพิ่นเป็นไผจังใดว่าเฮ็ดห้องอัดห้องหยังนะครับแต่ว่าเป็นน้องนุ่งเช่าอำเภอน้ำกันก็เลยอ่ะมาลองสนับสนุนเพิ่นเบิ่งและอีกอย่างกับผมบ่ค่อยมีเวลาเดินทางไปไสช่วงนี้นะครับ เอาสาธิตเดี๋ยวไอ้สิบอกวิธีการ ร้องเพลงนะ มึงต้องหายใจเขาลึกๆผายปอดออกมา ดูลองมาดูบ้าง
โย
โด
โล
โด เลเล มี
มี
โด
โย
เล
เล
มี รอดูนะฮะ เอาใส่อยู่บ่นี่
ใช่ครับ
มึงคักบ่ประเทศนี้ เอาเบิ้งหลังจากที่กองจ่อง20 ล้านวิวนะครับ <laughs> มาดู บทเพลงนี้ชื่อเพลงที่ผมตั้งไว้ว่า อย่าเว้าหลายครับ อย่าเว้าหลาย อ้าวเนื้อร้องเด้ออาจารย์สาธิตท่อนแรกเด้ออย่าเว้าหลาย ลองเว้าเบิ่ง
อย่าเว้าหลาย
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 โอเคเอาอาจารย์พร้อมหรือยัง
ครับผม
เอาบอกไอ้สาธิตเลย
เอาได้ครับ
เข้าไปอีก โอ้ย เอามาหันมาทางนี้นะให้พี่น้องเขาเห็นนำ
มันก็ไม่หัววะ
มันโมอยู่หัวแล้วมึงไป อันนี้ละ อย่าเว้าหลายเด้อเอาชัดๆเด้อ
ครับ
ติดตามดูนะครับรอ ฝากพี่น้อง FC ผม FC สาธิตตายต่ำรอด้วยนะครับ ซิงเกิลนี้นะฮะ ซิงเกิลนี้นะฮะ บอกไอ้เล่าเว้าตอนไหนล่ะ
อันมองกองขึ้นนะครับ
บอให้เราเว้าดิบๆใส่ตัวเอาไปใส่เอา
โอ้
ไปบอกเราบ่จักได้ <laughs> อาจารย์ก็สร้างเฮ็ด
อันไอ้บอกเลยเด้อ
อ้าว
บอกเลย
อัดเสียงไป
อย่าเว้าหลาย อย่าเว้าหลาย
เอาไปเอาแค่เข้ามายาเบาหลาย
ครับผม
ว่าไป
อย่าเว้าหลายอย่าเว้าหลาย
เดี๋ยวขออีก
เอาไหม
เอาไปครับเอาครับผม
อย่าเว้าหลายอย่าเว้าหลาย
ได้บ่เอาอีกยาเบาหลายยาเบาหลาย
อย่าเว้าหลายอย่าเว้าหลาย
ได้บ่
เอาขออีกเถื่อ
เอาอีกรอบนึง
อย่าเว้าหลายอย่าเว้าหลาย
เอาอีก
อย่าเว้าหลายอย่าเว้าหลาย
เอาอีก
อย่าเว้าหลายอย่าเว้าหลาย
เอาท่อนต่อไป ท่อนต่อไปฟ้าวยกฟ้าวยก
ฟ้าวยกฟ้าวยก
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 ได้บ่อาจารย์
ขออีกเถื่อ
ฟ้า ฟ้าวยกฟ้าวยก
ฟ้าวยกฟ้าวยก
อีก
ฟ้าวยกฟ้าวยก
อีก
ฟ้าวยกฟ้าวยก
โอเคท่อนต่อไป ผู้ทาเขากระทา
ผู้ทาเขากระทา
แต่งกันสดๆเลยนะครับ
ผู้ทาเขากระทา
เพลงกองจองผมก็แต่งแบบนี้นะฮะเพลงนี้ แต่งอย่างนี้
เขากระทา
ผู้ทาเขากระทา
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 โอเค ลิ้นมาลิ้นมา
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 เฝ้ายกเฝ้ายก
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 อย่าเว้าหลายอย่าเว้าหลาย
อย่าเว้าหลายอย่าเว้าหลาย
ผู้ทาเขากระทา
ผู้ทาเขากระทา
ลิ้นมาลิ้นมา
ลิ้นมาลิ้นมา
เฝ้ายกเฝ้ายก
เฝ้ายกเฝ้ายก
แจ๋ว นี่แหละครับเนื้อร้องคำร้องทำนองมีแค่นี้นะฮะ มีแค่นี้นะฮะ ไหนวะ
ได้ครับ
โอเคเนาะเสียงไอ้สาธิตได้ไหมเนาะ
ได้ครับ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย เพลงบทเพลง100 ล้านวิว แล้วเมื่อตอนตัวฝากอาจารย์ออกแบบดนตรีนะ ส่งมอบให้ไอ้เบิ้งตรวจสอบเบิ้งนะว่าสิเป็นแนวใด3 ตุลานี้นะครับพร้อมกันทั่วประเทศอย่าเบาหลายนะครับ <laughs> ฝากรถแห่ฝากรถแห่ฝาก TikTok ฝากเวทีดนตรีหมอลำออกพรรษานี้ซิงเกิลใหม่ของพี่สาธิตตายต่ำนะครับ ชื่อเพลงอย่าเว้าหลายนะครับคำร้องทำนองโดยจอนนี่มือปราบเรียบเรียงดนตรีโดยอาจารย์ป้ายสังกัดจอนนี่มิวสิกศิลปินสาธิตตายต่ำ เอาลองต่อกันแห่พี่น้องเขาฟังดิ
อย่าเบาหลายอย่าเบาหลาย เฝ้ายุกเฝ้ายุกผู้ถาก็ขนา ลิ้นมาลิ้นมา
ใจกูจิการ โอ้ย เป็นไงครับขอสอบถามความรู้สึกครับกับซิงเกิลใหม่นะฮะเป็นซิงเกิล master ซึ่งเป็นซิงเกิลที่2ของชีวิตเป็นไงครับรู้สึกตื่นเต้นไหมฮะสาธิต
ตื่นเต้นมาก
เป็นไงวันนี้ร้องยากไหมครับ ฝึกมานานไหมครับต้อง ฝึกมานานไหมครับร้องยากไหมครับ
ฝึกเบ้าอยู่บนมือ
พอเข้าห้องอัดเป็นไงครับใช้เวลานานไหมฮะ
ไม่นานนะ
เรียบร้อยเลยนะใช่ไหมฮะ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว ฝากผลงานใหม่ของตนเองกับพี่น้อง FC ด้วย
ฝากผลงานเพลงใหม่ของผมด้วยนะครับ
อย่าเบาหลาย
อย่าเบาหลายอย่าเบาหลาย ผู้ทาก็ทา นินมานินมา
สุดท้ายนี้ขอเป็นกำลังใจทุกท่านครับรอยยิ้มที่ผมสร้างรอยยิ้มที่ผมมอบก็หวังเพียงเพื่อสังคมเราให้รับความสุขครับนะครับบ้านเมืองเราก็มีแต่เรื่องเครียดๆนะครับมีแต่ข่าวสารเครียดๆคลิปนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านพบแต่ความสุขซิงเกิลนี้เป็นซิงเกิลที่เกิดขึ้นจริงผลงานเพลงนี้เป็นผลงานที่2ในชีวิตของเขากับชายหนุ่มผู้พิการคนนี้ที่เขาสร้างรอยยิ้มให้ผู้คนมามากมายผลงานชิ้นแรกของเขาคือก้องจ่องนะครับผมก็แต่งให้นะครับกับผลงานเพลงใหม่นะฮะ อย่าเว้าหลายนะครับอัดไปเมื่อกี้นะครับเรียบร้อยแล้วครับอัดไปแล้วนะครับ รอติดตามนะครับ2 ตุลาคมนี้ออกพรรษาพร้อมกันทั่วประเทศไทยกับสาธิตตายต่ำ featuring จอนนี่มือปราบนะครับขอบคุณครับฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวความเคารพครับสวัสดีครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั่วประเทศที่เข้ามาชมคลิปครับขอเป็นฝากติดตามทีมงานผมน้องๆผมทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ